นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีเก็บไว้สะสมนะครับ ก็เป็นเนื้อเลยนะเนื้อทองผสมนะครับหรือว่าทองดอกบวบ นะ ก็ พิมพ์เป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับ นี่คือด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นคำว่ารอ5มีข้อความว่าปวเรศนะครับมีโค้ดเม็ดงาอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับองค์ที่แล้วนะครับ ปวเรศนะครับนี่คือด้านหลัง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางก้นนะก็จะมีรอย มีเหมือนมีรูอุดถ้าใช้กล้องขยายจะเป็นตรงนี้จะเป็นจุด เป็นอุด นะครับ เนื้อทองผสม ก็มีความงดงามนะครับ ตาม แบบฉบับนะของกริ่งปวเรศ นะครับให้ดูชัดๆนะครับนะ ด้านหน้า นะครับ เจอหลายคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นนะปวเรศเดี๋ยวนี้นะก็ อาจจะเริ่มมาดังเมื่อไม่นานมั้งนะครับส่วนใหญ่ก็คนจะนิยมสมเด็จ แต่ปวเรศคนจะรู้จักน้อยมากนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาก็เก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็มาแบ่งๆกันชมนะครับ โอเคนะครับ ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโหลดให้ชมอยู่ใน มาร์ค พิทบูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ